อัปเดตล่าสุดค่ำของวันที่ สอง กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด หย่อมความกดอากาศต่ำปกคลุมบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือเป็นร่องมรสุมพาดผ่านที่ภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือฝนตกแช่ตกนานบริเวณดังกล่าวเตรียมรับมือค่ำคืนวันนี้สภาพอากาศจะเป็นเช่นไรและปริมาณฝนจะเกิดขึ้นตกหนักมากที่สุดบริเวณใดบ้างหย่อมความกดอากาศต่ำในทะเลจีนใต้จะทวีกำลังแรงเป็นพายุหรือไม่ติดตามรายละเอียดได้ที่คลิปนี้เลยค่ะ
แมวสุขสันต์ทันข่าวขอขอบคุณพี่น้องทุกท่านที่กดติดตาม กดไลค์ให้กำลังใจ และหากเห็นคลิปนี้มีประโยชน์กดแชร์ให้พี่น้องท่านอื่นได้ทราบ พลาดไม่ได้ กดกระดิ่ง กริ๊งกริ๊ง แจ้งเตือน เลือกทั้งหมด เพื่อไม่ให้พลาด คลิปดีๆจากแมวสุขสันต์ทันข่าว ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมพบกับแมวสุขสันต์ทันข่าวรายงานสภาพอากาศกราบขอบคุณแฟนข่าวทุกท่านที่ส่งคอมเมนต์มาใต้คลิปวันนี้สภาพอากาศเป็นอย่างไรกันบ้างแลกเปลี่ยนสภาพอากาศใต้คลิปนี้ได้เลยค่ะขอบคุณล่วงหน้าค่ะ อัปเดตสภาพอากาศในวันที่ สอง กันยายนช่วงค่ำวันนี้ไปจนถึงวันที่ หก กันยายนยังมีฝนตกต่อเนื่องเนื่องจากในวันนี้มีหย่อมความกดอากาศต่ำปกคลุมที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือซึ่งเป็นแนวร่องมรสุมพาดผ่านไปจนถึงทะเลจีนใต้ซึ่งมีแนวร่องมรสุมพาดผ่านระหว่างหย่อมความกดอากาศต่ำกับหย่อมความกดอากาศต่ำบริเวณประเทศไทยหนึ่งลูกทะเลจีนใต้หนึ่งลูกและอ่าวเบงกอลตอนบนอีกหนึ่งลูกเป็นเส้นทางของหย่อมความกดอากาศต่ำและร่องมรสุมที่พาดผ่านวันนี้ภาคเหนือตอนล่างภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคกลางภาคตะวันออกฝนจะตกหนักมากกว่าทุกๆวันยิ่งค่ำยิ่งดึกยิ่งมีฝนเพิ่มมากขึ้นพี่น้องชาวสวนยางเตรียมรับมือค่ำคืนวันนี้จะเปียกฝนอีกครั้งค่ะ ปริมาณฝนฟ้าคะนองที่จะเกิดขึ้นในช่วงเย็นถึงค่ำวันนี้ยังมีฝนตกหนักบางแห่งจากร่องมรสุมที่พาดผ่านบริเวณประเทศไทยได้แก่ภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคกลางภาคตะวันออกส่วนพื้นที่สีแดงคือบริเวณภาคตะวันออกและภาคใต้ฝั่งทะเลอันดามันฝนยังคงตกต่อเนื่องจากมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ส่วนตอนบนได้รับอิทธิพลจากร่องมรสุมที่พาดผ่านร่องมรสุมหรือร่องของฝนจะเกิดขึ้นในช่วงฤดูฝนเต็มเต็มตัวคือช่วงสิงหาคมปลายเดือนจนถึงเดือนกันยายนทั้งเดือนส่วนช่วงเดือนตุลาคมต้นเดือนตุลาคมเป็นต้นไปร่องมรสุมจะเคลื่อนตัวต่ำลงไปพาดผ่านอยู่ที่ภาคใต้ตอนบนภาคตะวันออกภาคกลางฝนจะตกฉ่ำบริเวณดังกล่าวในช่วงเดือนตุลาคมค่ะระยะนี้ฝนจะตกบริเวณภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือของไทยเป็นส่วนใหญ่ตั้งแต่วันที่สองไปจนถึงประมาณวันที่เจ็ดกันยายนฝนยังคงตกหนักถึงหนักมากบางแห่งจากร่องมรสุมและมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่มีกำลังค่อนข้างแรงพัดปกคลุมวันที่แปดไปจนถึงประมาณวันที่สิบหกกันยายนบริเวณประเทศไทยจะมีฝนกระจายตัวตกหนักสลับเบาในบางวันซึ่งบางแห่งอาจมีฝนลดน้อยลง กรมอุตุนิยมวิทยาประกาศเตือนพื้นที่เสี่ยงภัยฝนตกหนักเป็นพื้นที่สีเหลืองใกล้กับแนวร่องมรสุมคือภาคเหนือตอนล่างภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคกลางและภาคตะวันออกฝนจะตกหนักบางแห่งที่ภาคเหนือจะมีฝนตกหนักที่อุตรดิตถ์สุโขทัยตากกำแพงเพชรพิษณุโลกพิจิตรและเพชรบูรณ์ภาคตะวันออกเฉียงเหนือจะมีฝนตกหนักที่ชัยภูมิขอนแก่นมหาสารคามกาฬสินธุ์มุกดาหารร้อยเอ็ดยโสธรอำนาจเจริญนครราชสีมาบุรีรัมย์สุรินทร์ศรีสะเกษและอุบลราชธานีภาคกลางได้แก่จังหวัดนครสวรรค์ชัยนาทลพบุรีกาญจนบุรีสุพรรณบุรีพระนครศรีอยุธยาสระบุรีปทุมธานีนนทบุรีสมุทรปราการกรุงเทพมหานครและราชบุรีภาคตะวันออกฝนตกหนักพื้นที่สีเหลืองนครนายกปราจีนบุรีสระแก้วฉะเชิงเทราชลบุรีระยองจันทบุรีและตราดภาคใต้ระนองพังงาและภูเก็ตสามจังหวัดพื้นที่ที่มีฝนตกหนักในวันนี้เกิดจากร่องมรสุมพาดผ่านซึ่งสังเกตได้ว่าตอนบนของภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือไม่อยู่ในประกาศเตือนเพราะร่องมรสุมเริ่มเคลื่อนตัวต่ำลงมวลน้ำยังไหลบ่าจากตอนบนของไทยคือภาคเหนือซึ่งมีฝนตกหนักกันมายาวนานทำให้เกิดน้ำป่าไหลหลากช่วงระยะนี้มีน้ำล้นเขื่อนเก็บน้ำเช่นเขื่อนแม่มอกในจังหวัดลำปางขอให้พี่น้องทุกท่านท้ายน้ำเตรียมรับมวลน้ำด้วยค่ะโดยเฉพาะพื้นที่รับมวลน้ำใกล้กับแม่น้ำยมซึ่งไม่มีเขื่อนกั้นระหว่างแม่น้ำยมเข้าสู่ปลายน้ำคือจังหวัดนครสวรรค์สุโขทัยกำแพงเพชรพิจิตรนครสวรรค์เตรียมรับมือค่ะ ปริมาณฝนของแต่ละภาควันนี้ยังมีฝนตกอยู่ในเกณฑ์ปานกลางจนถึงค่อนข้างมากร้อยละหกสิบไปจนถึงเจ็ดสิบของพื้นที่เกือบทั่วไทยยกเว้นภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยภาคเหนือมีฝนฟ้าคะนองฝนตกอยู่ที่ร้อยละหกสิบของพื้นที่เกิดฝนตกหนักตั้งแต่บริเวณภาคเหนือตอนล่างอุตรดิตถ์สุโขทัยตากกำแพงเพชรพิษณุโลกพิจิตรและเพชรบูรณ์อุณหภูมิต่ำสุดประมาณ ยี่สิบสองถึงยี่สิบสี่ องศาเซลเซียสสูงสุดประมาณ สามสิบถึงสามสิบสาม องศาเซลเซียสทิศทางของลมแปรปรวนพัดด้วยความเร็ว สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงภาคตะวันออกเฉียงเหนือมีฝนฟ้าคะนองประมาณร้อยละเจ็ดสิบของพื้นที่มีฝนตกหนักบางแห่งได้แก่ชัยภูมินครราชสีมาขอนแก่นกาฬสินธุ์มุกดาหารมหาสารคามร้อยเอ็ดยโสธรอำนาจเจริญบุรีรัมย์สุรินทร์ศรีสะเกษและอุบลราชธานีอุณหภูมิต่ำสุดประมาณ ยี่สิบสองถึงยี่สิบห้า องศาเซลเซียสสูงสุดอยู่ที่ ยี่สิบแปดถึงสามสิบสาม องศาเซลเซียสทิศทางของลมแปรปรวนพัดด้วยความเร็ว สิบถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงภาคกลางจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละเจ็ดสิบของพื้นที่โดยมีฝนตกหนักบางแห่งได้แก่นครสวรรค์ชัยนาทสุพรรณบุรีลพบุรีพระนครศรีอยุธยาสระบุรีกาญจนบุรีและราชบุรีอุณหภูมิต่ำสุดประมาณ ยี่สิบสามถึงยี่สิบสี่ องศาเซลเซียสสูงสุดประมาณ สามสิบสามถึงสามสิบสี่ องศาเซลเซียสลมตะวันตกเฉียงใต้พัดด้วยความเร็ว สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออกมีฝนฟ้าคะนองประมาณร้อยละเจ็ดสิบของพื้นที่มีฝนตกหนักบางแห่งในจังหวัดนครนายกปราจีนบุรีฉะเชิงเทราสระแก้วชลบุรีระยองจันทบุรีและตราดอุณหภูมิต่ำสุดประมาณ ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบหก องศาเซลเซียสสูงสุดประมาณ สามสิบเอ็ดถึงสามสิบสี่ องศาเซลเซียสลมตะวันตกเฉียงใต้พัดด้วยความเร็ว ยี่สิบถึงสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงทะเลมีคลื่นสูงอยู่ที่ประมาณ สอง เมตรบริเวณที่เกิดฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร ภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยมีฝนฟ้าคะนองประมาณร้อยละสี่สิบของพื้นที่มีฝนตกในจังหวัดเพชรบุรีประจวบคีรีขันธ์ชุมพรและสุราษฎร์ธานีอุณหภูมิต่ำสุดประมาณ ยี่สิบสองถึงยี่สิบห้า องศาเซลเซียสสูงสุดประมาณ สามสิบเอ็ดถึงสามสิบสี่ องศาเซลเซียสลมตะวันตกเฉียงใต้พัดด้วยความเร็ว ยี่สิบถึงสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงทะเลมีคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตรห่างฝั่งมีคลื่นสูงอยู่ที่ประมาณ สอง เมตรส่วนบริเวณที่เกิดฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร ภาคใต้ฝั่งทะเลอันดามันมีฝนฟ้าคะนองประมาณร้อยละเจ็ดสิบของพื้นที่มีฝนตกหนักบางแห่งได้แก่ระนองพังงาและภูเก็ตอุณหภูมิต่ำสุดประมาณ ยี่สิบสามถึงยี่สิบหก องศาเซลเซียสสูงสุด ยี่สิบเก้าถึงสามสิบสี่ องศาเซลเซียสตั้งแต่ภูเก็ตขึ้นมาลมตะวันตกเฉียงใต้พัดด้วยความเร็ว ยี่สิบถึงสี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงทะเลมีคลื่นสูง สองถึงสาม เมตรบริเวณที่เกิดฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า สาม เมตร ตั้งแต่จังหวัดกระบี่ลงไปลมตะวันตกเฉียงใต้พัดด้วยความเร็ว ยี่สิบถึงสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงทะเลมีคลื่นสูงอยู่ที่ สอง เมตรบริเวณที่เกิดฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร กรุงเทพมหานครและปริมณฑลมีฝนฟ้าคะนองร้อยละเจ็ดสิบของพื้นที่โดยจะมีฝนตกหนักบางแห่งอุณหภูมิต่ำสุดประมาณ ยี่สิบห้าถึงยี่สิบหก องศาเซลเซียสสูงสุดประมาณ สามสิบสองถึงสามสิบห้า องศาเซลเซียสลมตะวันตกเฉียงใต้พัดด้วยความเร็ว สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ปริมาณฝนที่ภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคกลางและภาคตะวันออกยังมีฝนอยู่ในเกณฑ์ปานกลางจนถึงค่อนข้างมากซึ่งภาคเหนือตอนบนปริมาณฝนอาจลดน้อยลงเหลือฝนประมาณร้อยละสี่สิบถึงหกสิบของพื้นที่ส่วนภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคกลางภาคตะวันออกร่องมรสุมพาดผ่านจะมีฝนร้อยละหกสิบไปจนถึงแปดสิบของพื้นที่รวมทั้งภาคใต้ฝั่งทะเลอันดามันมรสุมตะวันตกเฉียงใต้พัดแรงจึงเกิดฝนได้ร้อยละหกสิบถึงแปดสิบของพื้นที่ยกเว้นภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยตลอดช่วงมีฝนประมาณร้อยละสี่สิบถึงหกสิบของพื้นที่ค่ะ อัปเดตกลุ่มเมฆฝนที่เกิดขึ้นในช่วงเย็นจนถึงค่ำวันนี้บริเวณประเทศไทยยังมีฝนตกหนักบางแห่งภาคเหนือตอนบนถึงแม้ว่าไม่อยู่ในประกาศเตือนพื้นที่เสี่ยงภัยฝนตกหนักแต่ค่ำคืนวันนี้ยังมีเมฆเข้ามาปกคลุมอาจเกิดฝนที่จังหวัดแม่ฮ่องสอนอำเภอเมืองอำเภอขุนยวมเชียงใหม่มีฝนตั้งแต่ชัยปราการเชียงดาวอำเภอพร้าวอำเภอแม่แตงสะเมิงเชียงใหม่ดอยสะเก็ดอำเภอแม่ออนหางดง สันกำแพง อำเภอสารภี อำเภอแม่วาง มีฝนเกิดขึ้นและตกหนักบางแห่งในจังหวัดเชียงใหม่ ส่วนจังหวัดลำพูน จะมีฝนตั้งแต่อำเภอบ้านธิ อำเภอเมืองลำพูน เวียงหนองล่อง แม่ทา ป่าซาง จังหวัดลำปาง เกือบทั้งจังหวัดเลยค่ะ มีฝนตั้งแต่ตอนบนของจังหวัดลำปางและตกหนักมากที่สุดใกล้กับจังหวัดเชียงใหม่ ได้แก่อำเภอเมืองปาน อำเภอแจ้ห่ม อำเภองาว อำเภอห้างฉัตร อำเภอเมืองลำปาง แม่ทะ แม่เมาะ ตกหนักมากที่สุดจะอยู่ฝั่งตะวันตกคืออำเภอเมืองปาน อำเภอห้างฉัตร อำเภอเสริมงาม ส่วนอำเภอเมืองลำปางเกาะคาแม่ทะสบปราบ อำเภอเถินจะมีฝนตกอยู่ในเกณฑ์เล็กน้อยค่ะ ส่วนอำเภอแม่พริกยังมีท้องฟ้าครึ้มค่ะ ยังไม่ปรากฏกลุ่มฝน จังหวัดตากมีฝนที่ท่าสองยาง อำเภอแม่สอด แม่ระมาด พบพระ ส่วนที่อำเภอเมืองตากวังเจ้าเป็นฝนเล็กน้อย จังหวัดสุโขทัยวันนี้มีฝนที่อำเภอเมือง บ้านด่าลันหอย คีรีมาศ และกงไกรลาศ จังหวัดพิษณุโลกมีฝนตั้งแต่อำเภอวัดโบสถ์ อำเภอเมืองพิษณุโลก วังทอง พรหมพิราม บางระกำ ส่วนที่นครไทย มีฝนเล็กน้อย ส่วนที่เนินมะปรางค่ะ ฝนตกหนักพื้นที่สีแดง และในจังหวัดพิจิตรฝนตกหนัก อำเภอเมืองสากเหล็ก วังทรายพูนจนถึงทับคล้อค่ะ ฝั่งตะวันออกของภาคเหนือในจังหวัดพะเยาจะมีฝนที่เชียงคำภูซาง ส่วนในจังหวัดพะเยาอำเภอเมือง อำเภอแม่ใจจะมีฝนได้เล็กน้อยค่ะ จังหวัดน่าน ฝั่งตะวันตกคาดว่าจะมีฝนตกหนักบางแห่ง เช่นที่อำเภอสองแคว ท่าวังผาเมืองน่าน อำเภอบ้านหลวง อำเภอเวียงสา ภาคเหนือตอนล่าง จังหวัดกำแพงเพชรมีฝนตกหนักที่คลองลาน ปางศิลาทอง ส่วนที่พรานกระต่ายโกสัมพีนครเป็นฝนเล็กน้อย จังหวัดเพชรบูรณ์วันนี้มีกลุ่มฝนเข้ามาปกคลุมตั้งแต่อำเภอน้ำหนาว ลมเก่า ลมสัก อำเภอเมืองเพชรบูรณ์ เขาค้อ วังโป่ง ชนแดน ฝนตกหนัก พื้นที่สีแดงเกิดขึ้นที่อำเภอเมืองเพชรบูรณ์ วังโป่ง และชนแดน ตอนล่างของจังหวัดเพชรบูรณ์มีฝนบางเบาที่วิเชียรบุรีและศรีเทพ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือวันนี้กลุ่มฝนตกหนักหลายจังหวัดด้วยกันค่ะ จังหวัดเลยได้แก่อำเภอเมืองเลย อำเภอนาด้วง วังสะพุง เอราวัณ ผาขาว หนองหิน ภูกระดึง และภูหลวง ส่งกำลังใจไปยังพี่น้องจังหวัดเลยค่ะ มีฝนตกหนักน้ำท่วมฉับพลัน จังหวัดหนองบัวลำพู มีกลุ่มเมฆฝนเข้าปกคลุมทั้งจังหวัด ได้แก่สุวรรณคูหานาวังนากลาง อำเภอเมือง ศรีบุญเรือง และโนนสัง จังหวัดอุดรธานี มีฝนได้เล็กน้อยบางแห่ง เช่น อำเภอเมืองอุดรธานี หนองแสง หนองวัวซอ โนนสะอาด กุมภวาปี ส่วนจังหวัดหนองคายบึงกาฬยังมีฝนน้อยค่ะส่วนจังหวัดบึงกาฬฝั่งตะวันออกจะมีฝนที่บุงคล้าบึงโขงหลงเซกาและศรีวิไลค่ะจังหวัดนครพนมมีฝนตกอยู่ที่ท่าอุเทนศรีสงครามโพนสวรรค์อำเภอเมืองนครพนมปราปากปริมาณฝนในจังหวัดนครพนมส่วนใหญ่จะตกตอนบนค่ะรวมทั้งอำเภอบ้านแพงนาทม จังหวัดมุกดาหารมีเมฆเข้ามาปกคลุมเล็กน้อยบริเวณอำเภอดงหลวงคำชะอีนิคมคำสร้อยหนองสูงดอนตาลและอำเภอเมืองมุกดาหารค่ะจังหวัดอำนาจเจริญฝั่งตะวันตกจะมีฝนตกหนักได้แก่อำเภอเมืองเสนางคนิคมและหัวตะพานจังหวัดอุบลราชธานีตอนบนมีฝนตกหนักบางแห่งได้แก่เขมราชนาตาลกุดข้าวปุ้นโพไซตระการพืชผลและศรีเมืองใหม่ค่ะ จังหวัดขอนแก่นพบกลุ่มฝนตกหนักที่อำเภอภูเวียงอุบลรัตน์อำเภอเมืองขอนแก่นบ้านฝางตั้งแต่อำเภอภูผาม่านชุมแพสีชมพูหนองนาคำเวียงเก่าหนองเรือจะมีฝนเล็กน้อยค่ะตอนล่างของจังหวัดขอนแก่นแวงใหญ่แวงน้อยโคกโพชัยชนบทอำเภอพลโนนศิลาบ้านไผ่เปือยน้อยหนองสองห้องจะมีฝนเล็กน้อยค่ะพื้นที่สีแดงตั้งแต่อำเภอบ้านไผ่ขึ้นไปค่ะบ้านไผ่บ้านแฮดจนถึงอำเภอเมืองจนถึงอำเภอซำสูงมีฝนส่วนที่กระนวนอาจมีเมฆครึ้มไม่มีฝนตกค่ะ จังหวัดมหาสารคามฝั่งตะวันตกจะมีฝนตกหนักบางแห่งใกล้กับขอนแก่นได้แก่โกสุมพิสัยกุดรังเชียงยืนนาเชือกส่วนอำเภออื่นๆเป็นฝนเล็กน้อย จังหวัดร้อยเอ็ดมีฝนตกที่อำเภอพนมไพรหนองฮีโพนทรายสุวรรณภูมิเมืองสวงอาจสามารถ จังหวัดยะโสธรมีฝนที่ตอนกลางของยะโสธรไทยเจริญกุดชุมทรายมูลอำเภอเมืองป่าติ้วคำเขื่อนแก้วมหาชนะชัยส่วนที่ค้อวังท้องฟ้าโปร่งค่ะ จังหวัดศรีสะเกษสุรินทร์ท้องฟ้าโปร่งจังหวัดบุรีรัมย์มีฝนตกฝั่งตะวันตกของบุรีรัมย์เริ่มตั้งแต่อำเภอแคนดงคูเมืองลำปลายมาศหนองหงหนองกี่โนนสุวรรณนางรองฝนจะตกหนักพื้นที่สีแดงจนถึงประคำและโนนดินแดงค่ะส่วนฝั่งตะวันออกฝนน้อยค่ะ อำเภอเมืองบุรีรัมย์ชำนิมีฝนเล็กน้อยจังหวัดนครราชสีมาตอนบนจะมีฝนตกเล็กน้อยส่วนฝั่งตะวันตกได้แก่อำเภอปากช่องสีคิ้วด่านขุนทดเทพารักษ์จะมีฝนตกหนักปักธงชัยวังน้ำเขียวคอนบุรีโชคชัยหนองบุญมากมีฝนตกหนักตั้งแต่อำเภอเฉลิมพระเกียรติจักราชอำเภอเมืองขึ้นไปจนถึงโนนไทยโนนสูงพระทองคำอำเภอขามสแกแสงโนนแดงไปจนถึงเมืองยางลำทะเมนชัยชุมพวงบริเวณตอนบนของจังหวัดนครราชสีมาฝนตกปล่อยๆค่ะฝนน้อยค่ะ ส่วนชัยภูมิพื้นที่ที่มีฝนตกหนักคืออำเภอบำเหน็จนรงค์ส่วนเนินสง่าจตุรัสซับใหญ่จนถึงเทพสถิตนั้นจะมีฝนเล็กน้อยจนถึงตอนบนคืออำเภอหนองบัวละเวบ้านเข้าอำเภอเมืองคอนสวรรค์แก้งคร้อเกษตรสมบูรณ์ภูเขียวบ้านแท่นเป็นฝนบางๆเบาๆจนถึงอำเภอคอนสารและมีบางพื้นที่ของอำเภอหนองบัวแดงภักดีชุมพลมีท้องฟ้าโปร่งค่ะ ฝนปรอยเกิดขึ้นที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือโดยเฉพาะจังหวัดชัยภูมิส่วนบริเวณสุรินทร์ศรีสะเกษอุบลราชธานีตอนล่างฝนน้อยค่ะ พื้นที่ถัดไปคือบริเวณภาคกลางเริ่มตั้งแต่จังหวัดนครสวรรค์จะมีฝนเล็กน้อยตอนล่างของนครสวรรค์ค่ะคืออำเภอตาคลีตากฟ้าใกล้กับลพบุรีวันนี้ลพบุรีสิงห์บุรีชัยนาทสุพรรณบุรีอ่างทองพระนครศรีอยุธยาสระบุรีฝนตกหนักถึงหนักมากครบทุกอำเภอส่วนจังหวัดอุทัยธานีอำเภอลานสักบ้านไร่ห้วยคดวันนี้ฝนน้อยค่ะทับทันสว่างอารมณ์ฝนน้อยจังหวัดนครสวรรค์ฝั่งตะวันตกแม่เปิลแม่วงชุมตาบงมีฝนตกหนักบางแห่งค่ะ ฝนจะตกตอนบนของกาญจนบุรีใกล้กับจังหวัดสุพรรณบุรีค่ะซึ่งสุพรรณบุรีฝนตกหนักมากปกคลุมกันทุกอำเภอกาญจนบุรีจึงมีฝนที่หนองปรือเลาขวัญบ่อพลอยห้วยกระเจ้าพนมทวนศรีสวัสดิ์อำเภอเมืองกาญจนบุรีท่าม่วงท่ามะกาและด่านมะขามเตี้ยราชบุรีเป็นฝนเล็กน้อยมีฝนตกแรงที่ราชบุรีเพียงอำเภอบ้านโป่งโพธารามอำเภออื่นๆฝนน้อยค่ะจังหวัดนครปฐมวันนี้ฝนตกหนักโดยเฉพาะฝั่งตะวันออกบางเลนดอนตูมนครชัยศรีพุทธมณฑลสามพรานจังหวัดสมุทรสาครสมุทรสงครามสมุทรปราการกรุงเทพมหานครนนทบุรีปทุมธานีเมฆกำลังเคลื่อนตัวมาปกคลุมอาจเกิดฝนตกหนักในค่ำคืนวันนี้ค่ะ ภาคตะวันออกพื้นที่ถัดไปนครนายกปราจีนบุรีฉะเชิงเทราชลบุรีระยองจันทบุรีและตราดเมฆกำลังเข้ามาปกคลุมครอบคลุมกันทุกอำเภอฝนตกหนักมากยกเว้นสระแก้วจะมีฝนได้เพียงบางเบาด้านหน้าเทือกเขาได้แก่อำเภอเมืองอำเภอตาพระยาส่วนอำเภออื่นๆได้แก่วังสมบูรณ์คลองหาดวังน้ำเย็นเขาฉกรรจ์จะเป็นฝนเล็กน้อย พื้นที่ถัดไปคือภาคใต้ในจังหวัดเพชรบุรีเมฆฝนปกคลุมมีเล็กน้อยได้ที่หนองหญ้าปล้องค่ะส่วนอำเภออื่นๆแก่งกระจานเขาย้อยบ้านแหลมอำเภอเมืองบ้านลาดท่ายางและชะอำมีฝนปกคลุมอาจมีฝนปรอยจังหวัดประจวบคีรีขันธ์จะมีฝนปกคลุมเมฆฝนเริ่มก่อตัวเริ่มตั้งแต่หัวหินปราณบุรีสามร้อยยอดกุยบุรีค่ะจนถึงอำเภอเมืองประจวบคีรีขันธ์ส่วนอำเภอตอนล่างคือตั้งแต่บางสะพานบางสะพานน้อยทับสแกมีฝนน้อยค่ะภาคใต้ตอนล่างมีฝนเกิดขึ้นกันเล็กน้อยในจังหวัดพัทลุงเช่นอำเภอบางแก้วอำเภอปากพยูนป่าบอน จังหวัดสงขลามีฝนตกหนักบางแห่งได้แก่อำเภอสะบ้าย้อยเทพาและนาทวีจังหวัดยะลามีเมฆเข้าปกคลุมทั้งจังหวัดและตกหนักถึงหนักมากเริ่มตั้งแต่กาบังยะหากรงปีนังบรรนังสตาทานโตและเบตง จังหวัดนราธิวาสฝั่งตะวันตก รือเสาะศรีสาครจะแนะสุขิรินอำเภอแว้งฝนตกหนักส่วนอำเภออื่นๆจะเป็นฝนบางเบารวมทั้งจังหวัดปัตตานีทุกอำเภอ อัปเดตฝนสะสมค่ำวันนี้ค่ะบริเวณภาคเหนือจากโมเดลของ อี ซี เอ็ม ดับเบิลยู เอฟ ร่องมรสุมพาดผ่านที่ภาคเหนือตอนล่างค่ำคืนวันนี้ประมาณ สิบเก้านาฬิกาพบกลุ่มฝนได้เล็กน้อยที่อำเภอเสมิงอำเภอฮอดอำเภอแม่แจ่มอำเภออมก๋อยดอยเต่าอำเภอจอมทองสุโขทัยพบกลุ่มฝนที่ศรีสัชนาลัยสวรรคโลกทุ่งเสลี่ยมศรีสำโรงศรีนครอำเภอเมืองสุโขทัยกงไกรลาดช่วง สิบเก้านาฬิกาจังหวัดแพร่พบกลุ่มฝนที่เด่นชัยอำเภอลองและอำเภอวังชิ้นจังหวัดอุตรดิตถ์มีกลุ่มฝนได้เล็กน้อยที่อำเภอเมืองอำเภอทองแสนขันอำเภอตรอนและอำเภอพิชัยจังหวัดพิษณุโลกมีกลุ่มฝนค่ำคืนวันนี้ที่พรหมพิรามอำเภอเมืองอำเภอบางระกำจังหวัดพิจิตรพบกลุ่มฝนในช่วง สิบเก้านาฬิกาถึง ยี่สิบนาฬิกาที่บึงนารางโพทะเลตะพานหินทับเคราะห์บางมูลนาคดงเจริญวังทรายพูนสากเหล็ก จังหวัดเพชรบูรณ์มีกลุ่มฝนปกคลุมที่ชนแดนหนองไผ่วังโป่งช่วงค่ำวันนี้ประมาณ สิบเก้านาฬิกาถึง ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาบริเวณภาคเหนือยังพบกลุ่มฝนเป็นฝนบางเบาส่วนใหญ่จะตกใกล้กับแนวร่องมรสุมพิษณุโลกพิจิตรเพชรบูรณ์ส่วนกำแพงเพชรค่ำคืนวันนี้จะมีฝนที่พรานกระต่ายอำเภอเมืองไทรงามลานกระบือทรายทองวัฒนาบึงสามัคคี ช่วงประมาณ สิบเก้านาฬิกาไปจนถึง ยี่สิบสองนาฬิกาจังหวัดกำแพงเพชรจะมีฝนตกตั้งแต่พรานกระต่ายไทรงามลานกระบือไทรทองวัฒนาและอำเภอบึงสามัคคีค่ะส่วนจังหวัดเพชรบูรณ์ช่วง ยี่สิบสามนาฬิกาจะมีฝนปล่อยตกอยู่ที่ชนแดนหนองไผ่บึงสามพันวิเชียรบุรีและศรีเทพเป็นฝนเล็กน้อยตกไปจนถึงประมาณ สามนาฬิกาบริเวณภาคเหนือตอนล่างจากร่องมรสุมที่พาดผ่านพิษณุโลกอำเภอชาติตระการนครไทยวังทองอำเภอเมืองวัดโบสถ์บางระกำบางกระทุ่มเนินมะปรางพิจิตรอำเภอวชิระบารมีสามง่ามโพประทับช้างบึงนารางโพทะเลตะพานหินบางบุญนาคทับเคราะห์ดงเจริญฝนจะตกหนักในช่วงเช้าของวันที่สามกันยายนช่วงบ่ายของวันที่สามกันยายนฝนจะตกหนักบางแห่งตั้งแต่ สิบห้านาฬิกาเป็นต้นไปเชียงใหม่ลำพูนลำปางแพร่น่านอุตรดิตถ์สุโขทัยพิษณุโลกส่วนด้านหน้าเทือกเขาคือจังหวัดตากกำแพงเพชรและเพชรบูรณ์ฝนจะตกในช่วงบ่ายจนถึงค่ำของวันที่สามกันยายนเข้าสู่ช่วงดึกพิษณุโลกพิจิตรจะมีฝนเกิดขึ้นในช่วงดึกๆค่ะ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือค่ำคืนวันนี้ สิบเก้านาฬิกาพี่น้องชาวสวนยางอาจเปียกฝนได้ได้แก่จังหวัดบึงกาฬสกลนครนครพนมมุกดาหารอำนาจเจริญยโสธรอุบลราชธานีศรีสะเกษและสุรินทร์ช่วงประมาณ ยี่สิบนาฬิกาเป็นต้นไปฝนจะกระจายตัวปกคลุมเกือบทุกอำเภอในจังหวัดดังกล่าวและช่วง ยี่สิบสามนาฬิกาบึงกาฬสกลนครมุกดาหารนครพนมฝนจะตกหนักบางแห่งช่วงหนึ่งนาฬิกาจะมีฝนตกหนักที่อุดรธานีขอนแก่นหนองบัวลำพู นครราชสีมาตอนบนช่วงประมาณหนึ่งนาฬิกาจนถึงช่วงเช้าฝนจะตกหนักกาฬสินธุ์ช่วงหนึ่งนาฬิกาจนถึงสี่นาฬิกาจะมีฝนตกหนักค่ะอำนาจเจริญยโสธรร้อยเอ็ดตอนบนจะมีฝนตกในช่วงเช้าค่ะหนึ่งนาฬิกาจนถึงเจ็ดนาฬิกาค่ะ ช่วงบ่ายของวันที่สามกันยายนมีหย่อมความกดอากาศต่ำปกคลุมบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือทำให้เกิดฝนตกแช่เนื่องจากร่องมรสุมพาดผ่านจังหวัดขอนแก่นเลยชัยภูมินครราชสีมาบุรีรัมย์สุรินทร์ศรีสะเกษอุบลราชธานีและอำนาจเจริญค่ะฝนอาจตกไปจนถึงเช้าของวันที่สี่กันยายน ภาคกลางพื้นที่ถัดไปช่วงค่ำวันนี้จะมีฝนเกิดขึ้นที่อำเภอหนองบัวชุมแสงเป็นฝนเล็กน้อยเขตติดกับจังหวัดพิจิตรค่ะเข้าสู่เวลาประมาณ ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาจะมีฝนเกิดขึ้นบางๆเบาๆที่นครสวรรค์ฝั่งตะวันตกอำเภอบรรพตพิสัยก้าวเลี้ยวอำเภอลาดยาวอำเภอเมืองนครสวรรค์โกรกพระพยุหคีรีจังหวัดอุทัยธานีอำเภอทับทันสว่างอารมณ์ลานสักหนองฉางบ้านไร่อำเภอเมืองอุทัยธานีหนองขาย่างจังหวัดชัยนาทหันคาเนินขามสรรคบุรีสัพพยาจังหวัดสิงห์บุรีฝนปล่อยทุกอำเภอ จังหวัดสุพรรณบุรีมีฝนเล็กน้อยพระนครศรีอยุธยาสระบุรีลพบุรีเป็นฝนบางเบาช่วงเช้าของวันที่สามคือหนึ่งนาฬิกาจนถึงช่วงเช้า เข้าสู่ช่วงบ่ายประมาณ สิบห้านาฬิกาภาคกลางจะมีฝนฝั่งตะวันตกของนครสวรรค์อุทัยธานีกาญจนบุรีสุพรรณบุรีราชบุรีพระนครศรีอยุธยาลพบุรีสิงห์บุรีอ่างทองฝนจะตกหนักในวันที่สามกันยายนสำหรับภาคกลางโดยเฉพาะด้านหน้าเทือกเขาช่วงประมาณ สิบเก้านาฬิกาอุทัยธานีชัยนาทสิงห์บุรีลพบุรีอ่างทองสุพรรณบุรี พระนครศรีอยุธยาสระบุรีนครปฐมปทุมธานีนนทบุรีเตรียมรับมือกันด้วยค่ะฝนตกหนักในช่วงประมาณ สิบเก้านาฬิกาจนถึง ยี่สิบสามนาฬิกาในวันที่สามค่ะ ภาคตะวันออกปราจีนบุรีสระแก้วฉะเชิงเทราระยองจันทบุรีและตราดค่ำคืนวันนี้จะมีฝนได้เล็กน้อยเป็นฝนบางเบาด้านรับลมมรสุมอาจมีฝนตกหนักบางแห่งในจังหวัดจันทบุรีและจังหวัดตราดบริเวณใกล้กับแนวชายฝั่งมากที่สุดช่วงบ่ายจนถึงค่ำของวันที่สามกันยายนบริเวณจังหวัดสระแก้วระยองจันทบุรีและตราดจะมีฝนอยู่ในเกณฑ์เล็กน้อยค่ะฝนกระจายตัวส่วนช่วงเย็นนครนายกปราจีนบุรีสระแก้วฉะเชิงเทราจะมีฝนด้านหน้าเทือกเขาจากมรสุมตะวันตกเฉียงใต้พัดไปปะทะด้านหน้าเทือกเขาค่ะเช้าของวันที่สี่ยังมีฝนตกใกล้กับแนวชายฝั่ง บริเวณภาคใต้ค่ำคืนวันนี้ปริมาณฝนค่อนข้างน้อยค่ะเป็นเมฆครึ้มได้เท่านั้นมีฝนปล่อยที่จังหวัดระนองพังงาภูเก็ตและกระบี่ฝนจะไม่ตกหนักในบริเวณภาคใต้ส่วนช่วงเช้าจะมีฝนที่จังหวัดตรังพัทลุงสตูลสงขลายะลาปัตตานีนราธิวาสช่วงประมาณ สิบนาฬิกาถึง สิบสองนาฬิกาช่วงบ่าย สิบสี่นาฬิกาเป็นต้นไปฝนจะตกกระจายตัวเป็นฝนเล็กน้อยที่นครศรีธรรมราชตรังพัทลุงสงขลายะลาปัตตานีและนราธิวาส ช่วงนี้ภาคใต้ฝนค่อนข้างน้อยมรสุมตะวันตกเฉียงใต้พัดกำลังปานกลางจนถึงค่อนข้างแรงปกคลุมบริเวณภาคใต้ฝั่งทะเลอันดามัน ในวันที่สี่ฝนจึงจะเริ่มตกหนักบริเวณภาคใต้ได้แก่เพชรบุรีประจวบคีรีขันธ์ค่ะ วันที่ห้ากันยายนหย่อมความกดอากาศต่ำในทะเลจีนใต้จะเป็นแนวร่องมรสุมพาดผ่านประเทศไทยเข้าสู่หย่อมความกดอากาศต่ำฝนจะตกหนักถึงหนักมากบางแห่ง ปริมาณฝนระหว่างวันที่หกเป็นต้นไปจะมีฝนช่วงบ่ายจนถึงค่ำเกือบทุกวันแต่เป็นฝนเล็กน้อยจนถึงปานกลางวันที่แปดเป็นต้นไปหย่อมความกดอากาศต่ำจะทวีกำลังแรงขึ้นเคลื่อนตัวมาที่อ่าวตังเกีย มรสุมตะวันตกเฉียงใต้พัดเข้าสู่หย่อมความกดอากาศต่ำภาคเหนือตอนล่างภาคกลางภาคตะวันออกเฉียงเหนือร่องมรสุมมีกำลังแรงฝนจะตกแช่ตกนานบริเวณดังกล่าวค่ะขอให้ทุกท่านเตรียมรับมือโดยเฉพาะภาคเหนือตอนบนและภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบน
แมวสุขสันต์ทันข่าวขอขอบคุณแฟนข่าวทุกท่านที่ติดตามรับชมพยากรณ์อากาศกับแมวสุขสันต์ทันข่าววันนี้ขอลาพี่น้องไปก่อนขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขค่ะสวัสดีค่ะ